สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับ วันนี้เรามาติดตามความเป็นไปภูมิภาคเอเชียครับ ภูมิภาคเอเชียช่วงหลายวันที่ผ่านมามีภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นหลายอย่าง มาเริ่มด้วยการติดตามความเคลื่อนไหวพายุไต้ฝุ่นฮันลองกันก่อนเลยนะครับ ภาพต่อไปนี้ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมองค์การโนอาห์ให้เห็นความใหญ่โตและพัฒนาการของพายุไต้ฝุ่นฮันลอง ตอนนี้ยังอยู่ในทะเลทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ครับ เคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือด้วยความเร็วศูนย์กลาง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมสหรัฐอเมริกาหรือ เจ ที ดับเบิลยู ซี คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งญี่ปุ่นตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมครับทำให้ทางฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่น ฝั่งตะวันออกของเกาะคิวชู และชิโกกุ มีฝนตกหนักน้ำท่วมดินถล่มได้ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าใครไปญี่ปุ่นเกาหลีใต้ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม ต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนนะครับ สำหรับภัยพิบัติอื่นๆในเอเชียได้แก่การเกิดดินถล่มในอินเดียเมื่อศุกร์ที่แล้ว ผู้เสียชีวิต หกสิบแปด ศพ การเกิดดินถล่มที่เนปาลเมื่อวันเสาร์ครับ เสียชีวิต สามสิบสาม ศพ สูญหายมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และแผ่นดินไหว หกจุดหนึ่ง ริกเตอร์ที่ยูนนานเมื่อวันอาทิตย์ เสียชีวิต สามร้อยเก้าสิบแปด ศพครับ มาดูต่อกับภาพรวมอากาศเอเชียครับ สัปดาห์นี้เอเชียตะวันออกมีความเสี่ยงฝนมากกว่าสัปดาห์ที่แล้ว ร้อนสุดที่เซี่ยงไฮ้และโตเกียวนั้นขณะนี้อุณหภูมิมากกว่าบ้านเราเสียอีกนะครับ โซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ เอ อี ซี สัปดาห์นี้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น บริเวณฝนหนักสุดก็คือด้านรับลมมรสุมครับ ไล่มาตั้งแต่อ่าวเบงกอลลงมาถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกของไทย และภาคตะวันออกนะครับ โซนเอเชียใต้สัปดาห์นี้ร้อนลดลงครับ เพราะว่าฝนมากขึ้น ไฮเดรบัดยังร้อนสุด สามสิบแปด องศา ส่วนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือย่านตะวันออกกลางความร้อนนำโด่งเลยนะครับ คูเวต สี่สิบเจ็ด องศากลับมาที่ไทยครับ ปัจจัยฝนขณะนี้ก็คือร่องมรสุมที่อยู่เหนือประเทศไทยกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางครับ สองตัวการนี้ทำให้ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่ภาคเหนือ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก อีสาน บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ภาคตะวันออกที่ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ก็คือที่ระนองนะครับ คลื่นอันดามันตอนบนสูง สอง เมตร เดินเรือระวังด้วยครับ และสำหรับการคาดการณ์ฝนวันนี้ครับตั้งแต่ สี่โมงเย็นทั้งกรุงเทพและปริมณฑลมีความเสี่ยงฝนตกหนักสูงมาก โดยเฉพาะตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เสี่ยงฝนตกหนักในเขตคลองเตย วัฒนา สวนหลวง พระโขนง บางนา ประเวศ สะพานสูง มีนบุรี ลาดกระบัง และหนองจอกต่อเนื่องถึงฉะเชิงเทราครับ วางแผนการเดินทางกับความเสี่ยงฝนสูงทั้งกทมและปริมณฑลเย็นนี้ด้วยนะครับ เรามาตามมาต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับ เพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน